ผมเคยทำคลิปนะครับว่าถ้าเรานำปุ๋ยสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ ครับ แล้วก็ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 แล้วก็ปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ครับ อย่างละกระสอบนะครับมาผสมกันครับ มันจะได้เป็นปุ๋ยสูตรอะไรนะครับ ซึ่งปกตินะครับการคิดปริมาณธาตุอาหารเราจะคิดอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับผม ปุ๋ยสูตร สี่หกศูนย์ ก็จะมีไนโตรเจนอยู่ที่ สี่สิบหก นะครับ สูตร สิบห้า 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 ก็จะมีไนโตรเจน สิบห้า ฟอสฟอรัส สิบห้า แล้วก็โพแทสเซียม สิบห้า นะครับ ส่วนปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับ ก็จะมีโพแทสเซียมอยู่ที่ หกสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรานำมาเพียง ห้าสิบ กิโลกรัมหรือว่า หนึ่ง กระสอบ เราจะต้องหารลงมานะครับผม นั่นก็คือ หารครึ่งนั่นเองนะครับ ปริมาณธาตุอาหารที่ได้ก็จะเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้นะครับเมื่อนำปริมาณนะครับแร่ธาตุแต่ละตัวมารวมกันนะครับผมของแต่ละสูตรปุ๋ยนะครับไนโตรเจนนะครับจะมีปริมาณอยู่ที่ สามสิบจุดห้า นะครับผม ฟอสฟอรัสอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็โพแทสเซียมอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับผม ครับผม อ่าคือคือปุ๋ยนะครับ สามกระสอบนะกระสอบละ ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับผมก็จะเป็นปริมาตรครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมครับมีไนโตรเจนอยู่ที่ สามสิบจุดห้า นะครับฟอสฟอรัสอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า แล้วก็โพแทสเซียมอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับผม แต่ทีนี้เราจะต้องเอาไป คิดนะครับในปริมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัมหรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโดยการคูณ หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะเหลือไนโตรเจนอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ฟอสฟอรัสก็เช่นเดียวกันนะครับคูณ หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับก็จะเป็น ห้า นะครับผม สำหรับโพแทสเซียมนะครับก็คือเอา สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับคูณ หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผม ปุ๋ยสูตรที่ได้นะครับมันก็จะเป็นปุ๋ยสูตรนะครับ อ่า ยี่สิบ นะครับผม ห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า นะครับผม ก็คือ อ่า ก็คือ ยี่สิบจุดสาม เองนะครับ ถ้าเอาจุดทศนิยมนะครับถ้าผมเขียนเป็น ยี่สิบ นะครับ อ่า ปัดลงนะครับ อ่า นี่ก็คือนะครับสูตรเดิมนะครับที่ผมคิดนะครับ อ่า สูตรนี้นะครับก็มีผู้รู้นะครับบอกมานะครับผม ก็คือเราเอาจำนวนแร่ธาตุแต่ละตัวมารวมกันแล้วก็หารด้วยสามนะครับผมง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่าวิธีนี้จะคิดจากปริมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัมหรือว่า เอ่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คือเอาปุ๋ยสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ ครับ อ่า มา หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับผม สูตร สิบห้า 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 นะครับ อ่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม แล้วก็ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับ มา หนึ่งร้อย กิโลกรัมครับ จากนั้นก็เอา อ่า ปริมาณแร่ธาตุแต่ละตัวมาบวกกันนะครับผม ไนโตรเจนอยู่ที่ สี่สิบหก นะครับ บวก สิบห้า ก็จะเป็น หกสิบเอ็ด นะครับ ฟอสฟอรัสนะครับผม สิบห้า นะครับ แล้วก็ อ่า โพแทสเซียมครับ สิบห้าบวกหกสิบ ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า นะครับผม จากนั้นนะครับเอามาหารสามนะครับผม ก็จะได้เป็นสูตร อ่า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นะครับผม ตรงนี้นะครับใช้ในกรณีนะครับคิดจากปริมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัมหรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ใช้สูตรนี้ได้นะครับผม ครับ เอามารวมกันแล้วก็หารสามเลยนะครับ ก็จะได้เป็นสูตรปุ๋ยออกมานะครับ อ่า นี่ก็เป็นวิธีลัดนะครับผม สูตรง่ายนะครับ อ่า ใช้ในกรณีนะครับ เอาปุ๋ยแต่ละตัวมาผสมปริมาณเท่ากันครับ อ่า ในปริมาตรครับ หนึ่งร้อย กิโลกรัมหรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็หารสามก็จะได้เป็นสูตรปุ๋ยเลยนะครับ ครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม